ไทยครับผม เจ้าภาพไม่เลี้ยงข้าว <laughs> นึกว่าเจ้าภาพเลี้ยงข้าว ก็เลยไม่ได้สั่งข้าวไว้นะครับ ทีนี้พอพอกว่าจะรู้ตัวก็สั่งไม่ทันแล้ว ก็เลย วันนี้ก็เลยมี challenge ของเราอีก คนละ
หนึ่งร้อยบาท
เออคู่ละหนึ่งร้อยคู่ละหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราจะไปบุกร้านเลขเจ็ดกันนะทุกคน ร้านเลขเจ็ดอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เข้าเนื้อนะครับ งานตบไหล
ปล่อยอิสรภาพ
ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว ดูฝั่งโน้นดูฝั่งโน้น ดูสี่สิบห้าคนทุกคน สี่สิบห้าคน มาดูกันว่าเด็กๆจะกินอะไรบ้างนะครับ พนักงานเซเว่นปวดหัวเนี่ย <laughs> มา
ได้มาม่า
มามา คิดว่าจะกินอะไร
ว่าจะกินมาม่าดีกว่า
วุ่นวายมาก
สามสิบห้าสิบแล้ว
เยี่ยมได้เลย
มาม่าแล้วก็น้ำรอไส้กรอก
เฮ้ยไหนข้าว
อย่าไปนะครับอย่าไป
เพราะเมื่อกี้มีคนบอกพ่อว่าเมื่อครูมาบุกเซเว่น
<laughs> แก๊งแก๊งเราแก๊งใหญ่ <laughs> ไปที่ไหนใครๆก็ปวดหัว เนี่ยแหละเจ้าภาพไม่เลี้ยงข้าวนะลำบากครูอีก
ครูหล่อมากเลยค่ะวันนี้
แก๊งนี้ได้เลย
มาม่าค่ะ
โอ้โห
มาม่าค่ะแล้วก็
เออไหนอาหารเธออยู่ไหน เดี๋ยวหมดแรงคอยดูเพราะว่าซ้อมวงคอมโบอีกถึงทุ่มหนึ่งอะวันนี้ โอ้ยไม่ใช่ ซ้อมคอมโบถึงสี่โมงซ้อมไอ้นี่อีกถึงสองทุ่มซ้อมแตรวงต่ออีกวันนี้เหมาสามวงเลยซับเหมาสามวงเลยวันนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปนั่งสะเงาะสะงาหิว ไหนดิมได้อะไรกิน
ได้ข้าวผัดหน้าข้าวผัดญี่ปุ่นหน้าแซลมอนค่ะ แล้วก็โออิชิ
อืมเซเว่นหน้าโรงเรียนนะทุกคนโรงเรียนอยู่นู่นเซเว่นอยู่นี่แหมถ้าเซเว่นอยู่ติดโรงเรียนนะมันเลยนะเซเว่นอยู่ติดโรงเรียนอืมตั้งแล้วเหรอ
ครับ
โอ้กินอะไรเนี่ยกิน
ปลาป่องครับ
กินข้าวเปล่ากับปลาป๋อง
ประหยัดครับ ข้าวบลูทูธ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วครูได้แล้วก็ไปแล้วดิกินยัง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
present ของคุณภายในสิบวินาที
ข้าวญี่ปุ่นผัดแซลมอนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะอยากจะบอกว่า ยังไม่ได้กินเลย แล้วก็ขวดนะโออิชินะคะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
<laughs> อ๋อเคยกินแล้วอ๋อเลยรู้ว่าอร่อย
แต่ว่าเคยกินแล้ว
หนูรอรถยนต์นานมาก
อ๋อ โอ้นี่มันมันแดงแป๊ดขนาดนี้
ใส่ซอสพริก
ซอสพริกอ๋อครับผมสี่สิบห้าคนแบบฉ่ำๆครับวันนี้ <laughs> เซเว่นปวดหัว
ฟังไม่ทันเซเว่นระเบิด
เซเว่นมองแรง ถามครูเอง
ยาดม
ว่า
ครูได้อะไรกินคะวันนี้
โอ้วันนี้ได้ ข้าวผัดหน่อไม้ไก่
ขาอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินครับ อ้าวว่า
ซื้ออะไรบ้างคะซื้ออะไรบ้าง
โอ้แล้วก็ซื้อมาม่าไปกินตอนเย็น แล้วก็ซื้อน้ำซื้อกาแฟเซเว่นนี่กาแฟเซเว่นนี่ number one เลย อร่อยสุดในสามโลกแล้วกาแฟเซเว่นนี่กาแฟกดเซเว่นเคยกินบ้าง โอ้อร่อยมาก
ไม่เคยยังไม่ได้แก่
สตาร์บัคก็สตาร์บัคเถอะวะเจอกาแฟกดเซเว่นเข้าไปตาค้างอยู่ได้ทั้งคืนเนี่ย <laughs> น้องแตงกวาได้อะไรครับ
แตงกวา
มากับไข่
น้องแตงกวา
เอ้ยเราเรียน ตบปากกันเอง ตบปากกันเองห้าสิบทีสองคน
สองสามสี่
มาเดี๋ยวตก
ไม่ไม่เอาดีกว่า มวยปีใบห้าครั้งเอาฝากของไว้กับเพื่อน
โอ้ยชิวเรื่องเนี้ยผมชอบ
เออ อ่ะมวยปีใบห้ารอบหนึ่งสองสาม
โอ้ยปีไม่ โอ้ยปีไม่โอ้ยปีไม่ไม่
เชื่อละเชื่อละ ดี
ครบยังวะ
<laughs> ฮะ
ก็คนประเทศไทย
มึงเอามาทำไม
เนี่ยอันนี้มันอยากซื้อเนี่ย
โอ้ยบ้าบักบ้าเอ้ย
ของมัน ไม่ของมัน
ไป ให้ตังค์ไปซื้อข้าวไปซื้อธงชาติ
เนี่ยมันมันเอา
โอ้ยหัวจะปวด
คิดมาจากไหนวะ
ไปกลับ โอ้ โอเคจบแล้วกัน อันนี้ขอบพระคุณท่านผอนะครับผออนุมัติงบประมาณแล้วแต่คู่หมูเลยเท่าไหร่ไม่อั้นนะครับแต่ว่าเราก็ใช้แค่พอประมาณเท่ากับ ข้าวกล่องหนึ่งมื้อแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ได้เบี้ยเลี้ยงคนละห้าสิบบาทบวกกับเงินตัวเองอีกบางคนก็ซื้อเยอะบางคนก็ซื้อน้อยนะครับเด็กๆก็เลือกกินในของที่ตัวเองอยากกินเราไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่า เข้าไปร้านเลขเจ็ดแล้วก็มันมีของหลายๆอย่างให้เลือกเนาะ อ่าครับผมแค่นี้ครับ